อ่าแม่ค้าวันนี้ขายอะไร
ขายกล้วยค่ะ
โอ้โห นี่ใส่เสื้อแดงด้วยแม่ค้าเรา โอ้โห กล้วยน่ากินจริงๆหวีอย่างใหญ่เลยพี่น้อง
ลูกอ้วน
อันหนึ่งนะ
ลูกอ้วนอ้วน โอ้โห ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก
รวย
โอ้โห
ถ่ายแล้วยิ้มหน่อย
ปลูกเองไหมคะเนี่ยเออ
แล้วคนละหวีพร้อมมา
อ่าขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
กล้วยรับกล้วย
อ่าขอบคุณนะคะนี่ค่ะ ขอให้รวยรวย
รวยนะคะ
รวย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 
รวยนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขายดีขายดีตลาดวัดไทรใหญ่ นี่ตลาดน้ำไทรน้อยวัดไทรใหญ่นะจ๊ะ วันนี้มีตลาดนัดเราจะไปซื้อ อะไรในตลาดกันดีตามไปดู วันนี้ตะเปียกไม่มาให้แม่ออทำคลิปแทน ไปดูตลาดกันนะจ๊ะ นี่เราเข้ามาตลาดแล้วนี่ก็มีขายกางเกง ขายเสื้อผ้าเนี่ยเอาไหมล่ะ สวยนะจ๊ะนี่นี่นี่สวยจ้า ลายนี้สวยมาก อืม ตัวละร้อย นี่ เนี่ยป้าป้าเอียงก็เดินเนี่ย เดินมาดูของเนี่ยมีของขายด้วยนี่ หม้อถังกะละมังนี่เยอะแยะ โซนของใช้ แล้วก็มีโซนของกินนี่ของกินผลไม้ เยอะแยะ นี่ นี่มีแตงโม ลูกละสี่สิบ ตรงนี้ก็มีปลา ปลาสด ปลาหมึก กุ้ง อืม นี่วัดไทรใหญ่นะคะ เนี่ยเป็นโซนที่จอดรถ มีมะม่วง มีของขายเยอะแยะไปหมด ตลาดปกตินะคะ กำละห้าบาทนะคะนี่ค่ะตะไคร้กำใหญ่มาก นี่มีปลาสด อ่าปลาสดกรอบ นี่มาซื้อหมูคนเต็มเลยต่อแถวกัน ซื้อหมูนะคะเนี่ย นี่ซื้อหมู
สี่อันได้ค่ะเนี่ย
กระดูกหมู
แปดสิบห้าบาท
ไส้กรอกน่ากิน นี่เยอะแยะไปหมด น่ากินน่ากินน่ากิน น่ากินนี่มีปลาลงปลาร้าหน่อมงหน่อไม้ ตอนนี้ก็มีขนมหวาน ข้าวเหนียวสังขยาขนมหวานต่างๆแล้วก็มีเกี๊ยวทอด ปอเปี๊ยะทอด หลายอย่างหลายอย่าง นี่มีพิซซ่าด้วยพิซซ่า ห้าเก้านะคนอยากกินย่อมเยามี ห้าเก้าห้าเก้า แล้วก็มีผัดหมี่ มีต่างๆ เยอะแยะไปหมดอาหาร แล้วผลไม้ แล้วก็มีขายองุ่น นี่ แก้วมังกร เยอะแยะ มีแตงโมด้วย นี่มีองุ่นด้วยนี่ซื้อองุ่น โลละเจ็ดสิบ เอ มีทองหยิบทองหยอดฝอยทองนี่เยอะแยะ ของขายเพียบ ไก่ทอดด้วยไก่ทอดไก่ทอด นี่มีน้ำพริก ปลาล่า ผลไม้ ใครอยู่แถวนี้วัดไทรใหญ่ก็มาได้นะคะ มาตลาดวัดไทรใหญ่ได้เลยค่ะ นี่เราก็ซื้อของเต็มไม้เต็มมือทั้งป้า ป้าป้ากล้วยด้วยที่เขาให้เมื่อกี้นี้ผลไม้ต่างๆนี่เห็นไหม เยอะแยะไปหมด ป้าป้าก็เอาของไปขึ้นรถก่อนนะคะเต็มไม้เต็มมือ ป้าพรซื้อขนมจีน นี่โซนผัก โซนไก่ทอด โซนที่ หมูเตะย่างนู่นด้านหมูสดอยู่ข้างนู้นนะคะ ทางนี้ก็ผลไม้ ค้ากันไปแพนเค้กก็มีเยอะแยะนี่ขนมครกก็มีนี่เราสั่งหมูไว้แล้วก็มาเอาหมูแล้วนะคะตรงนี้ ปลาสดก็มีมีเยอะแยะไปหมดแล้วก็มีโซนจอดรถด้วยนะคะมาตลาด นี่มีข้าวโพดข้าวโพดย่างด้วย นี่หน้าวัดอยู่ตรงนี้ แล้วก็โซนเนี้ยก็จะเป็นที่ขายของของตลาดนัด บางใหญ่ วัดไทรน้อย แต่นี่คือวัดไทรใหญ่นะคะ อำเภอไทรน้อย มีโซนขายดอกมงดอกไม้ มีกล้วยย่าง เนี่ย มันก็โซนหลากหลาย นี่ตลาด เยอะมากค่ะ ใครอยู่แถวนี้ก็แวะมาได้นะคะ วัดไทรใหญ่ โซนเสื้อผ้าก็มี เนี่ย ใครผ่านมาตรงนี้ก็แวะมานะคะ ของขายเยอะแยะเลย ตลาดวัดไทรใหญ่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามนะคะ โซนรองเท้าด้วย เนี่ยโซนรองเท้าก็มีโซนกางเกงก็มี มีหลายอย่าง ใครผ่านมาทางนี้ก็แวะมาได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม